จูจ้ำปงมากมากทุกคนตอนนี้กำลังเดินทางไปบุญบันคหกฝากไปแล้วเออเป็นงานกําลังเทียมเพื่อนออกกำลังเดินซ้ายไปแต่สี่โมงสาบซัมมี่แหละสุดยางบุนอยหน่อยบ้านหนก็ซัมนี่แหละเอาไปไลฟ์ไปไรอาจจะเป็นหอกคุณหอกประมาณนี้แหละเด็ดตึ๊กนแหละใส่ก็เต็มหล่ะทางยาคอนทัศน์เอาไปแต่ซัมนี่หละ เจอกันเจอกันพี่น้องตอนนี้กำลังอยู่กำลังเตรียมเอกบัตรโอเคโอเคจะเจอกันบัตรโคกฝากพี่น้องตอนนี้เฮากออ็อยู่เออ่พี่น้องอยู่อันนี้เป็นนำของพี่น้องไม่นำของวันนี้ก็คือบาตยังมาชุด,ดะอะไรก็บัตรโคกฝากเนาะมาเบิงบ้งมาเบิ้งมาเบิ้ง มองเงาปอดเด็กเซตเด็กเซตเร็วมาวมาสบุญอมสบุญอมบุญอมดกาาวตัวนี้ อเอฟซเอเไปเาไปเลยายเลยโอ้บายแอปดีกไรมืแงมแงเจอกันมืแงเจอกันพี่นออ้องเอเวเุ้ยมีส้ญญาเลยว้ยเอฟซีขึ้นาอยู่ไกลเขาตากมัน น,นี้เป็นน้ำของพี่น้องเขามีสัญญาณเลยปกติผมมีสัญญาณเลยโอเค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 ขึ้นมาไฮรูว้าวน้ำของไหลลาง โอ้พี่น้องสุดสายเลย ตกนะเนี่นยโยคนงามเลยเอาไปแนวพี่เนไ่ยไหมอ่ะเฮ้ยกี่อา <c oughs> ยเหรอเน,นื่คฮะไหอมอ้นน น,นี่ผู้สาวบานนี้ยก็นฝา,ากผู้สาวบานคนฝาก,าากนี่ยิ้ขนาดเเอาคือบ,บุไบลินบุญฮะมียอย่างาาี้ยหะอาใครหกิ้มาะไหกในุมมา,า,าอ่อกระไดมาสัอาร่าหรือว่าวินทค่ะเออบีนบปีนทางนี้กระไดใช่ไหมครัรบทุกคน นี่มันคือยานอาวกาศนะฮะโอ้โหนี่คือยานอาวกาศทุกคนอันนี้คือเหือเหื่อที่เขาแหลงไว้เขามัดไว้เขาไม่แหลงแบบครึ่งว่าคือควายนี่นงเเขามัดไว้เขาดึงไว้โอ้โหกคนใหญ่มากเลยอยู่สาวเด้อเฮ้ยอ้อ น้ำูืนหือมาอีกหัวหัวหัวอานุวงศ์คือว่าอานุวงศ์วะแมนแมนเอาว้าวมันบกคุ้งบฮ้ ไปข้อคีเขาบอกสนามามันเป็นเหมือบเหมือบเหมือบเลยปาร์คท้ายไ,ไปเท่าอยู่ไหมอันแบบนี้ผู้สาวมาม,มาจิ้มฝอสาวก็อายขนาดนงานหรือว่าเข้ากล้องอะไรไง,งานม,มันเลยซื้อยังเกาะฮะซิลี สิดาริเอาแมวมึมงจับกูจะสัมผัสทุกคนครับทุกคนครับตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่มุกดาหารนะฮะมุกดาหารไปให้ลาวนะฮะอเฮียมกล้องดูกูดิอนนี้เราอยู่ที่มุกดาหารนะฮะแล้วก็มีเรือใหญ่ด้วย ซุ่มไปดูอะไรแล้วก็ก็มีวูสาวด้วยแล้วก็ตอนนี้เราก็อมวิวมาสัญญาณนะสัญญาณมันจะมาจับทางน้ำก็มีมีเหือด้วยฮะเพิกูเพินก่อนกูเรอวะมันก็มีเหือด้วยฮะเหือหลายกึ่งเฉอนเหือหลายกึ่งเฉือนทุกคน แม่เขาเอินแล้วเนี่ยไปอาบวายน้เมาแงมาเขางานเดิมมาแรงเด้อโอเคครับทุกคสำหรับคลิปนี้ค <el> ือว่าผมมีอย่างไรเนาะอุ้ยอุ oh ้ยอ๋อจ้าวปยัดต้องน้ำน้่ยฮะว้าวโห่เดยววะโอ้

นำคล้องได้พี่น้องนี่นะอ่าช่วยน,นี่มาในรถโอ้ไม่เก่งจริงครับไม่ได้คน,นฮะคนไทยครับเป็นคนไทยคนไทยแต่มาอยู่ลาวหึงเติบใ,โโใ,ชใช่ครับมาอยู่มาอยู่ลาวหึงเติบแล้วพูดไทยไม่ชัดปานใด จริงๆครับพูดไทยไม่ซัดป็นไดโอ้โหบนละครับอันนี้ไอ้จัวครับคนไทยเรียกพระครับรือว่าสามเณีเฮ้ยเฮ้ยโดนโค้งมาเนอะเฮ้ยอันนี้ก็จัวเหรออันนี้ก็เป็นพระเหรอฮะ ไม่ฮะวะโอ้โหเฮ้ยพวนัสเรามาดูจักจัดงห่านะครับนี่คือจักจัดงห่าจะแบบเป็นใบแบบนี้จักน้ำหนามปะอันนี้มันไม่จักน้ำจักหน่าไาโอ้จักเลยน้ำ คิดว่าจักจันทร์เหมือนกันอนะโอ้โหคนครับเราคิดว่าจักรจัดทร์นอันนี้มันเป็นจักรดำน้ำครับเขาบอกไม่ใช่จักรโอ้โอ้ครับอันนี้อ๋ออันนี้มันคือจักจักจักรดำน้ำนะฮะเออไม่ใช่จักรดำน้ำเออไม่ใช่จักจกจักจักจักเหือนะเออ ไม่ใช่จากจันย้านะครับทุกคนเข้าใจผิดนะฮะว่าเป็นจากจันยาโอ้โหเฮ้ยคิดว่าจากกันหน้านี่ก็คือน้ำโขงครับผ้าได้ไงวะ

เอาอีโอ้คนเีว้บ้าเลยไป้้ป้ีีเ่อ้ำไปดยูนเมส่นเเออทั้งวนหาวุ่น่นจีอ่าไทยหูอารมณ์ เฟซบุ๊กก็แล้วกันดนี้เน้อ a f c เพิ่งมาสถียนบินน้าเห็นแต่ทักกนเหมือนกัน่ิบนหน้าไ้เพิ่นแด้มาสันเออบินน้ามาเอาเสิร์ฟทันในบ้ก็แล้วกันได้อเนาะเอาไปเสนร์ฟนเสบวกหรอวะบวกเลย คนว่นาหมันคือผมพกไปจัก่องเ,เ,เขาขก็ปิน้นหนามาดีๆตัวเอาไปเทาๆๆนท่าในบ้านกันแล้วกันเ้อ สุขสงราญพบในงานท่าบาสาบาคีโอสาเลบาลาจะสวยยิดังผาจันทร์บันเทอกความเป็นสาวนีขอซื้อน้ำนาสาวท่านทานํ้ำนาสาวอบาท่นดไปที่หลอกปีจะเป็นหลอกไม่หลุดไม่หลุดเราไดนบาทดีคร อาคนเส้รทั้งหาดอกนักสาวออกมาที่นักดาเวทีบาร์ดีเนาะมาว่ายกระได้เต็มว้เพยเลว่าคนงามเอิญไงคนกีฬาเอิญนยากแต่ป้าว่ายที่ที่เป็นผู้งามเนี่ยมีแต่คนง่ามมาดีออกมาแล้วเลยได้เลยได้เออหาดอกนักสาวยังอีกคนหนึ่งอบคุณคบ่น ดเตนนีสามองเขาได้หาเลี้ยวสิีมีถ้ามีัญญาเราไปเอาเงินโทรศัพท์ทงได้แล้วได้แล้วสามห้าได้หาเล้วสามาเาได้หาเล้ยวานเอาเนลงลงอยู่อ่นเนเออ่อยยงไปไปไปเน หนึ่งสองสามเออับูยไปละบ่เออวิดีโอวิดีโอเออเอาวิดีโอคนเด้เฮียบ้านเลย